ก็ตอนนี้นะคะ พวกเราสี่เสาเทเวศนะคะ ไม่ใช่ ไม่แก้กูเลยเฮีย
เร็วๆพูด
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราสี่คนนะคะเออก็จะมาอัปเดตเรื่องของคุณแม่
เลิกงานแล้วนะตอนนี้ คุณแม่
นะคุณแม่นักบิดนะคะ
คุณแม่ที่ทำผมให้พวกเรานะคะ
คุณแม่ลุ้นรักนักบิดนะคะ ที่มีคนถามกันมาเยอะมากว่าสรุปคุณแม่เป็นใครนะคะ แล้วก็สรุปสถานการณ์ตอนนี้คุณแม่ได้ติดต่อกลับมาแล้วนะคะ เราก็เลยจะยังไม่ประจานคุณแม่นะคะเพราะว่า
เรายังให้โอกาสคุณแม่อยู่นะคะ
ใช่ คุณแม่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรนอกจากคุณแม่บอกว่าแม่ผิดเองแม่เลวเองซึ่งไม่รู้แม่ไปทำอะไรอ่ะ แม่ก็เลยไม่มาหนูไม่ได้ว่าอะไรแม่เลย
แม่กลัว
ถ้าแม่จะไม่มาแต่แบบแม่ผิดไปเลยมันไม่โอเค แล้วก็แม่ก็บอกว่าไงนะแม่บอกว่า แม่จะชดใช้เงินคืนให้โอนเงินคืนให้นะคะเป็นเป็น่เงินจำนวนที่ต้องคืนพวกเราก็คือ
ใช
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
บาทใช่
บาท
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ภายในวันพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะโอนคืนเรา
โอเค
และถ้าคุณแม่ยังไม่โอนมา
นะ ค่ะ
พวกเราก็
พวกเราก็
พวกเราก็จะเป็นยังไงคะออกแหมม
พวกเราก็จะบิดคุณแม่กลับ พวกเราก็จะ ประจานคุณแม่แต่คุณแม่บอกว่าประจานเลยลูกแต่ว่า ถ้าคุณแม่หนีหนูคุณแม่ก็จะ รู้ว่าหนูเป็นใคร
เออ
หนูสามารถตามหาคุณแม่ได้ หนูไม่อยากจะขู่แต่หนู หนูสามารถตามหาคุณแม่ได้ไม่ช้าก็เร็ว
เออ
ถ้าแค่นี้หนูไม่แบบ หนูไม่แบบสถานหนูหรอกแต่ว่ามันเสียความรู้สึก
ความรู้สึก
ใครจะมาทำกับมันไม่ได้ไม่ยอม
โอ้โห นี่รายการเดอะเฟกเปล่าออมแอมไงจะใครล่ะ
ไม่เพราะว่านี่เสียตังค์เยอะสุดเลย
เออ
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 คนนี้ด้วย
คนนี้ด้วย
เออ
คนนี้ด้วย
นี่พวกเราไม่ได้มาเล่นๆนะคะคุณแม่
ก็ยังไงก็เนาะถ้าคุณแม่โอนเงินคืนก็ทุกอย่างก็คือจบเรื่องเงียบนะคะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
สรุปพรุ่งนี้ก็ทำผมเองค่ะ อุ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยกลับบ้านได้แล้ว
เออ